สวัสดีค่ะ วันนี้เรารวยจะมาสาธิตการทาครีมในทุกๆคืนนะคะ ก็คือตอนกลางคืนเนี่ยจะเน้นเป็นพิเศษ เพราะว่าตอนเช้าก็ทำเหมือนเดิมมาแหละ แต่ว่ามันไม่มีเวลา ก็คืออย่างแรก ล้างหน้าด้วยเจลล้างหน้าออร่ายูเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่ เช็ดโทนเนอร์ให้เรียบร้อยเพื่อเป็นการเตรียมผิวแล้วก็ทำความสะอาดผิวเป็นครั้งสุดท้าย อันนี้สำคัญมากนะคะสำคัญมาก แล้วมากันมาเลย บูสเตอร์ Secret Me อาหารผิว อาหารผิว นอกจากจะบำรุงให้ผิวขาวกระจ่างใสแล้วนะคะ ยังช่วยฟื้นฟูให้ผิวแข็งแรงขึ้นมาอีกด้วย แล้วก็ตัวหยด ตัวหยด แล้วแต่เลย สองหยด สามหยดอะไรก็ว่าไปนะคะ หรือจะทาเพียวๆก็ได้ ผสมให้เข้ากัน จัดการ หรือทาคอด้วย ก็ค่อยๆลูบปกติอะทาครีมอะมันต้องเว้นช่วงทิ้งไว้นะคะ เพื่อให้ครีมซึมลงสู่ผิวก่อนแล้วค่อยทาตัวต่อไป อ่ะ อันนี้รวบรัดเนาะ เดี๋ยวจะยาว เสร็จแล้วปุ๊บ ตามด้วย night cream night cream Secret Me ชอบมาก ชอบมากเพราะอะไร กดก่อนหัวปั๊ม หอมเนื้อครีมซึมลงสู่ผิวดีมาก แล้วก็เนี่ย เพิ่มความขาวใส แล้วก็ช่วยลดการเกิดสิวด้วย หอมนุ่มอ่ะ หอมอ่อนๆ ทาแล้วแบบมันไม่มันหน้านะคะ แต่ว่าจะหอมอ่อนๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็น อ้อ ถ้าใครจะทาเซรั่มทองคำด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าละรวยขี้ทา แห่เอาบูสเตอร์กับตัวหยดเนี่ย สองตัวเนี้ยเป็นตัวหลักเลย อ๋อ ตัวหยดขอโทษที เพราะว่าอันนี้ยังเป็นตัวแจกอยู่ เพราะว่ายังเหลืออยู่ไม่อยากแกะหลอดใหม่มาใช้เสียดายก็ใช้ แล้วก็ตามด้วย night cream Secret Me และที่สำคัญโทนเนอร์นะคะ ไปกันเลย บ๊ายบาย